ค่ะพบกันแล้วยามบ่ายนะคะกับพลอยนะคะ แล้วก็ช่องแฮมโฮมนะคะ วันนี้ก็ จะมานะคะพูดเรื่องทำไม Hamster ถึงเป็นเนื้องอกได้นะคะ ซึ่งภาพจำของหลายๆคนนะคะ จะคิดว่าเมล็ดทานตะวันนะคะ กินเยอะทำให้เกิดเนื้องอก จริงๆแล้วคือมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เมื่อวันก่อนนะคะพลอยก็ได้ทำการเปลี่ยนอาหารให้เด็กๆทุกตัวนะคะ จนไปถึงกรงน้องมิลีนพันธุ์ใจแอนนะคะ ว่าเอ๊ะทำไม ตัวอาหารนะคะ มันมีสีเขียวๆ ก็คือมันขึ้นรานะคะ แบบนี้นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นราพลอยก็เลยมานั่งสังเกตว่า คือพลอยจะเปลี่ยนอาหารให้น้องทุกตัวทุกๆสองวัน ก็คือสองวันเนี่ยพลอยจะเปลี่ยนอาหารให้เขาทีนึง นะคะ ก็คือจะเป็นการฝึกเขาไปในตัวด้วยว่าไม่ให้เขา กินอาหารเหลือหรือเลือกกินนะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่น้องบางตัวค่ะ เขาอาจจะมีการ ฉี่หรืออึใส่ถ้วยอาหารนะคะ ตัวนี้เองคนเลี้ยงต้องคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเลย ทำไมถึงเพิ่งมาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ ที่ พลอยลงไปนะคะ เป็นวิธีการดูแลน้องที่ได้รับการผ่าตัดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดอะไรก็ตามนะคะ ผ่าตัดกระดูกเนื่องจากขาหัก ผ่าตัดมดลูกอักเสบหรือผ่าเนื้องอกนะคะ ก็คือพลอยได้ลงคลิปไปในคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปน้องเมษาที่พลอยพาน้องอะค่ะ ไปผ่าเนื้องอกมานะคะ พลอยก็เลย อ่ะในคลิปนั้นเนี่ยพลอยยังพูดไม่ละเอียดชัดเจนเท่าไหร่ว่าทำไมน้องถึงเป็นเนื้องอก ซึ่งตอนนั้นที่พลอยพาน้องไปหาหมอพลอยก็ไม่ได้ถามคุณหมอแบบชัดเจนนะคะพลอยก็เลยอ่ะตามที่เล่าไปในเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะคะว่าอ่ะพลอยมาเปลี่ยนอาหารให้น้องแล้วพลอยเจอ ตัวอาหารตัวนี้ค่ะ มันขึ้นราพลอยก็เลยเอ๊ะ มันไม่น่าจะเกิดจากการกินเมล็ดทานตะวันแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยอะค่ะพลอยไม่ได้ให้น้องกินเมล็ดทานตะวันเลยก็คือเวลาที่พลอยซื้ออาหารมาค่ะพลอยจะมาแยกเมล็ดทานตะวันออกเพื่อเอานำไปปลูกเป็นต้นอ่อนเอามาให้น้องกินก็คือพลอยจะไม่ให้น้องกินเมล็ดทานตะวันเป็นขนมหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือจะแยกออก ไปเลยนะคะไปปลูกเป็นต้นอ่อนให้น้องทานเล่นนะคะ พลอยก็เลยมานึกคิดได้ว่า อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวการที่มันทำให้เกิดเนื้องอกเนี่ยมันเกิดจากเชื้อรา เชื้อราที่อยู่ในอาหารนะคะเชื้อราตัวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะก็คือเชื้อราพลอยบอกก่อนว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียสามารถเกิดขึ้นได้กับอาหารทุกประเภทนะคะอาหารคนก็เกิดขึ้นได้อาหารสัตว์ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ในอาหารสดแน่นอนนะคะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้มันเน่าหรือเสียนะคะแต่ในส่วนประเภทอาหารแห้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เชื้อราหรือแบคทีเรียตัวนี้นะคะถ้าเกิด ที่ตรงนั้นเนี่ยมันชื้นนะคะ บวกกับอากาศร้อนนะคะ แบคทีเรียตัวนี้ค่ะ มันจะเกิดปฏิกิริยานะคะ กับสภาพอากาศ ก่อตัวขึ้นมาเป็นเชื้อรา ทีนี้เมื่อ Hamster อะค่ะ เขามีการกินหรืออมเข้าไปนะคะ บางตัวก็อาจจะอมไว้ในกระพุ้งแก้มก่อน บางตัวก็คือกินเข้าไปเลย เมื่อน้องได้รับเชื้อราแบคทีเรียตัวนี้เข้าไปในร่างกายค่ะ ร่างกายเขาก็จะทำปฏิกิริยานะคะ กับเชื้อราตัวดังกล่าวนะคะ เหมือนเป็นการต่อต้านนะคะ เมื่อต่อต้านแล้ว ภูมิคุ้มกันน้องอาจจะต่ำเกินไปนะคะ ทำให้ไม่สามารถต่อต้านเชื้อราตัวนั้นได้สำเร็จ ร่างกายจึงได้ทำปฏิกิริยากับเชื้อราตัวนี้แล้วก่อเป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมานะคะ เนื้องอกตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆนะคะ จากเนื้องอกกลายเป็นเชื้อมะเร็งได้นะคะ แล้วมะเร็งก็คือจะ ลุกลามไปได้ ภายในอวัยวะร่างกายของน้องเหมือนของคนเราเลยค่ะ เป็นมะเร็งก็คือจะลามไปทั่วนะคะ เนื้องอกผ่าตัดไว รักษาไว ค่ารักษาพยาบาลก็น้อยนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้อะค่ะ เรื่อยๆให้ก้อนเนื้อมันโตขึ้น ค่ารักษาพยาบาล ค่าผ่าตัดก็จะแพงขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะ ต่อมาเลยนะคะ นอกจากเจ้าเชื้อราตัวร้ายแล้วที่เราจะพบเจอได้ในอาหารนะคะ บางตัวนะคะ หรืออาหารธัญพืชน้องบางตัวค่ะ มันเป็นก้อนกลมๆนะคะ มันอาจจะเกิดข้างในด้วยก็ได้ที่เรามองไม่เห็นนะคะ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นความผิดของพลอยด้วยที่เวลาที่พลอยจะเปลี่ยนอาหารให้น้องอะค่ะ แล้วมันเหลือพลอยจะเอาอาหารในถ้วยที่เหลือค่ะ เทลงพื้นกรงให้น้อง ก็คือเทผสมกับรองกรง เพื่อให้น้องได้มีการขุดคุ้ยหาอาหารตามธรรมชาติของน้อง ก็คือเป็นการฝึกน้องไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความผิดของพลอยตรงนี้เองที่พลอยจะมีการเทอาหารลงพื้นให้น้องนะคะ เป็นการฝึกน้อง ก็หลังจากนี้ก็คือ จะเททิ้งอย่างเดียวเลย ก็คือจะไม่ไม่เทให้น้องกินแล้วนะคะ ก็คือจะเช็คทุกสองวัน ถ้าก็คือจะไม่ทิ้งอาหารไว้เกินสองวันนะคะ โดยปกติแล้ว พลอยจะเป็นคนที่สองวันก็คือจะเปลี่ยนให้น้อง แต่ถ้าเกิดอาหารของตัวไหนที่ยังเหลือนะคะ พลอยก็จะมีการเทลงพื้นกรงให้น้อง ให้น้องคุยกินนะคะ นอกจากเชื้อราตัวนี้แล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็คืออาหารที่มีไขมันสูงนะคะ ถ้าเป็นพวกธัญพืชเนี่ยก็อ่าเมล็ดทานตะวันนะคะ เป็นอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ ถ้าเป็นบรรดาขนมนะคะ ก็พวก หนอนอบนะคะ ปลาเส้นขนมต่างๆเลยนะคะ ให้ทานเยอะก็คือเป็นผลเสียกับร่างกายน้องอย่างแน่นอนนะคะ สัตว์นะคะสามารถเป็นโรคได้เหมือนคนเลยนะคะ เนื้องอกมะเร็งเบาหวานไตหัวใจเป็นได้เหมือนกันหมดนะคะ ลำไส้อักเสบก็เป็นได้ค่ะ ปอดอักเสบปอดชื้นนะคะ น้องเป็นได้เหมือนคนเลย อยู่ที่ว่าปัจจัยที่จะไปทำให้น้องเป็นนะคะ มันเกิดมาจากอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะก็อยากจะฝากให้ มีมีทุกคนนะคะ ที่เลี้ยงน้องนะคะ หรือบ้านไหนที่เลี้ยงน้องเลี้ยงสัตว์นะคะ อยากให้ระวังในเรื่องของอาการป่วยของน้องนะคะ อันไหนที่เรากันได้เรากันไว้นะคะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ คำนี้ใช้ได้เสมอนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนถามเข้ามานะคะว่าจะเลี้ยงน้องยังไงไม่ให้น้องป่วย ซึ่งถ้าเกิดว่า บ้านของพลอยนะคะพลอยเลี้ยงน้องยังไงไม่ให้น้องป่วย ก็คือจะบอกว่าน้องของพลอยไม่เคยป่วยแบบออดๆแอดๆเลย ก็คือไม่เคยป่วยเอ่อเป็นหวัดเป็นไข้ท้องเสียตัวนี้คือทุกตัวไม่เคยเป็นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นทีก็คือหนักนะคะ แล้วเป็นก็คือผ่าเนื้องอกอย่างเงี้ยผ่าหูดอย่างเงี้ยคือ น้องน่าจะเป็นเองนะคะอ่ะถ้าผ่านเนื้องอกน้องเมษาอันนี้พลอยก็ยอมรับว่ามันเป็นความผิดของพลอยนะคะ ที่ มีการเทอาหารไว้ให้น้องคุยหากินนะคะ แต่ตัวน้องมอคค่าที่เคยผ่าหูดไปเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ อันนี้พลอยไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมน้องถึงเป็นนะคะ คิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับอาหาร ก็ผ่าไปแล้วนะคะ น้องมอคค่าก็ผ่าหูดไป สองพันถ้วนนะคะ ค่าคอล่าค่ายาอีกห้าร้อยก็เป็น สองพันห้าร้อย นะคะ น้องเมษาก็ผ่าเนื้องอกนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือ สามพันสี่ร้อย อันนี้คือเด็กๆที่ไม่เคยป่วยแบบออดออดแอดแอดหาหมอทีละสองร้อยสามร้อยนะคะ หาทีตุ้มเดียวเลยนะคะพลอยก็แบบ อืมก็ขอให้เป็นตัวสุดท้ายที่จะป่วยแล้วกันนะคะ ส่วน บ้านพลอยเลี้ยงยังไงไม่ให้น้องป่วยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่อะค่ะ เท่าที่พลอยเห็นตามในกลุ่ม Hamster เนี่ยนะคะ อ่ามีน้องป่วยท้องเสียบ้างนะคะ เป็นโรคหางเปียกบ้าง ซึมไม่ทานอาหารนะคะ หรือแพ้รองกงนะคะ แพ้ฝุ่นนะคะ อันนี้พลอยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมน้องพลอยถึงไม่เคยเป็นอะไรกันเลยนะคะแปดตัวข้างหลังนี้คือไม่เคยเป็นอะไรเลยพลอยอันนี้พลอยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเออ น้องก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะ ที่น้องไม่ป่วยเพราะว่าถ้าน้องป่วยเองเนี่ยนอกจากเราจะสงสารเขาแล้วนะคะ เราก็สงสารตัวเราเองด้วยนะคะเพราะค่ารักษาพยาบาลก็คือไม่ได้ถูกเลยนะคะ แต่ละรอบที่หาหมอถ้าน้องป่วยขึ้นมานะคะ อาหารพลอยให้ทานยังไงนะคะ ส่วนตัวพลอยให้อาหาร เอส วัน นะคะ จะเป็นตัวนี้ นะคะ อันนี้คือตัวหลักที่บ้านพลอยให้นะคะอ่าแล้วก็พลอยซื้ออาหาร อันนี้ พลอยซื้อมาผสมเองนะคะ เนื่องจากว่าพลอยเลี้ยงแปดตัวนะคะ ซึ่งถ้าซื้ออาหารผสมตามเพจเนี่ยก็คือไม่ไหวแน่นอนนะคะพลอยก็เลยเลือกที่จะซื้ออาหารแบรนด์พวกนี้อะค่ะ มาผสมเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พลอยจะให้คิดปี้นะคะ เป็นตัวหลักแล้วก็ซื้อตัวอื่นมาผสมด้วย แต่ณตอนนี้ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะ อาหารนะคะ Hamster ก็มีการพัฒนาขึ้นนะคะ มีหลายแบรนด์ให้เราเลือกซื้อ พลอยก็เลยอ่าเลือกใช้ เอส วัน นะคะ เป็นตัวหลักในการผสมนะคะ ตัวรองนะคะพลอยจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะคะ อาจจะมีใช้ตัวเพียวตัวคิปปี้ตัวเนเจอร์นะคะฟันนี่บันนี่หรือ Hamster Diet ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะคะ แล้วก็อาหารแลบบ็อกนะคะพลอยจะให้เป็นคอมพิวกับมาโซลีสองตัวนี้นะคะ นี่เลยเห็นกันไหม นะคะ อันนี้คืออาหารที่พลอยผสมนะคะ ก็คือซื้อมาผสมเอง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือใกล้หมดแล้วนะคะ ก็พอดีเลยพลอยผสมทีนึงมันจะได้ประมาณสองกิโลนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ส่วนอาที่พลอยแจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ว่าเมล็ดทานตะวันพลอยแยกออกมาจากอาหารหลักจริงๆนะคะ นี่ พลอยแยกออกมาเลย คือพลอยจะไม่ให้น้องกินนะคะ ก็คือเอาไปปลูกเป็นต้นอ่อนให้เขากินแทนนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะพลอยจะแปะ ข้อมูลการผสมอาหารของบ้านพลอยไว้นะคะ ว่าในแต่ละเดือนนะคะพลอยจะใช้ตัวไหนผสมบ้าง แต่คือพลอยจะไม่ลืมแลบบ็อกสองตัวนี้ค่ะ ที่พลอยจะให้น้องทานพลอยจะไม่ลืมนะคะพลอยจะซื้อทุกเดือนอยู่แล้ว เพราะว่าคือน้องน้องที่บ้านกินกันนะคะพลอยเคยซื้อแลบบ็อกของออกโบมาก็คือน้องไม่ชอบกันเลยนะคะ ก็เมื่อซื้อมาแล้วเราก็ต้องมีการแบ่งขายออกไปเพราะว่าเด็กที่บ้านไม่กินกันเลยนะคะ แล้วก็ส่วนพวกอาหารเสริมนะคะพลอยจะให้เป็นซุปเป็นหลักนะคะ ซุปตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวโจ๊กนะคะ อาหารเสริมกินได้ทั้งแฮมเด็กและแฮมแก่นะคะ นี่ค่ะชื่อ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เห็นนะคะซีเนียร์ฟู้ดนะคะ ก็คือตัวนี้พลอยจะซื้อจากบ้านหนู Hamster นะคะ เพจของพี่ปิ่นมีทั้งใน Shopee แล้วก็หน้าเพจ Facebook เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโปรตีนหลอดนะคะ โปรตีนหลอด อ่ะ อันนี้มันใกล้หมดแล้ว นี่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย ตัวนี้พลอยซื้อมาใน Shopee นะคะ น่าจะประมาณสามร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็คือใกล้หมดหลอดแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นซุปสามตัวนี้นะคะ นี่ ไข่ข้าวโพดมันม่วงนะคะ ซึ่งพวกซุปเนี่ยพลอยจะให้น้องทานอาทิตย์ละสามวันนะคะ ก็คือทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พลอยจะชงป้อนให้น้องทุกตัวกินนะคะ ก็คือเป็นการเสริมก็คือจะให้แทนนมแพะนะคะ เพราะว่านมแพะเนี่ยใน Hamster ค่ะ คือไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะคะพลอยก็เลยเอาโอเคงั้นเราตัดนมแพะไปแล้วให้เป็นพวกซุปแทนดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราคือได้สารอาหารมากกว่าการกินนมแพะธรรมดา นะคะ ถ้าใครบ้านไหนที่ให้นมแพะแนะนำให้ใช้แบบผงแบ่งชงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบน้ำอะค่ะ เมื่อเราเปิดกล่องหรือเปิดกระป๋องแล้วมันจะเก็บได้ไม่นานก็นะคะ ก็คือจะอยู่ได้ประมาณ สิบสี่ วัน เพราะว่าสารอาหารนะคะ มันจะ หายไปกับอากาศนะคะ ส่วนขนมบ้านพลอยมีไม่เยอะนะคะพลอยจะไม่เน้นพลอยจะไม่ให้ขนมพวกเวเฟอร์หรือดอกนะคะ เพราะว่า ถึงว่ามันถึงแม้ว่ามันจะเป็นของสัตว์ก็ตาม แต่พลอยก็ไม่มั่นใจในส่วนผสมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเวเฟอร์พวกดอกอะค่ะ เกิดน้องอมเข้าไปในปาก ก็คือมันจะไปละลายติดกระพุ้งแก้มน้องนะคะ ซึ่งกระพุ้งแก้มน้องอะค่ะ เป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของเขา เพราะเขาต้องตุนอาหารไว้ในแก้มเพื่อกลับไปซ่อนที่รังของเขานะคะ ขนมบ้านพลอยนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ อันนี้พลอยไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นเผือกนะคะ เป็นเผือกอบแห้ง อุ้ย เป็นเผือกอบแห้งนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ น่าจะเป็นข้าวโพดหรือถั่วลันเตานี่แหละค่ะ พลอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นข้าวพองนะคะ นี่เป็นข้าวพอง แต่ตัวนี้รู้สึกว่าพลอยน่าจะได้เป็นอ่าแถมมาจากการตอนที่ซื้อของกับบ้านหนู Hamster นะคะ ทางทางร้านเขามีการแถมขนมมาให้ แล้วก็อันนี้เป็นอกไก่กับแซลมอนอบนะคะ อันนี้จะเป็นไข่อบ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาเส้น ปลาเส้นพลอยจะซื้อมาไว้ถุงใหญ่เลยนะคะพลอยให้ของแบรนด์นี้นะคะ พาราไดซ์นะคะ เพราะจริงๆปลาเส้นอันเนี้ยพลอยซื้อมาตั้งนานแล้วพลอยใช้มาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนนี้คือพลอยเลี้ยงน้องชูการ์ไรเดอร์นะคะ ก็คือปลาเส้นตัวนี้ค่ะ ก็คือตอบโจทย์มาก แล้วคือห่อใหญ่กินจุใจก็คือกินได้หลายเดือนเลยนะคะ อันนี้น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าพลอยจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าพลอยซื้อมาใน Shopee นะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือพลอยก็ไปซื้อที่จตุจักรมานะคะ ก็ราคาประมาณนี้ก็คือจะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ขนมอาหารเสริมบ้านพลอยที่พลอยให้นะคะ ซึ่งขนมอะค่ะพลอยจะเน้นให้ขนมธรรมชาตินะคะ ที่ทำมาจากธรรมชาติไม่มีสิ่งเจือปนใดๆเลยนะคะ ก็คือคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกับน้องๆที่สุดแล้วนะคะ ที่พลอยให้ แล้วก็ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าพลอยมีอะไรมาแบ่งปันอีกนะคะ หรือจากประสบการณ์ตัวเองที่จะมาบอกเล่านะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะลงไว้ในช่อง YouTube เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ